โอเค ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมมีโปรโมชั่นมาอีกแล้ว ก็ไม่ใช่มาอีกแล้วหรอก ไม่ได้มีจับคู่กีตาร์กับ ตู้แอมนานแล้วนะครับ ก็คนก็ชอบแคปโพสต์เก่าๆมา พอดีตัวนั้นผมหมดโปรไปแล้ว วันนี้ก็ อัปเดตให้แล้วกัน อันนี้จะเป็นตัวเอ่อ Most เอ็ม สี่ M เอ็ม สี่ หนึ่ง ซี นะครับโปร่งไฟฟ้านะครับ จับคู่กับตู้แอม ampro นะครับ ampro สิบห้า วัตต์นะครับ ตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะครับ เป็นตู้อะคูสติกกีตาร์โปร่งไฟฟ้าโดยเฉพาะ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ reverb ให้นะครับ reverb แล้วก็มีไมโครโฟนแถมให้อีกหนึ่งตัวสำหรับตู้นี้นะครับ ถ้าเกิดราคาปกติแล้วอ่ะ ถ้าเกิดเราไม่จัดโปรนะ กีตาร์โปร่งไฟฟ้า สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บวกตู้ ampro สองสองห้าศูนย์ มันจะอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย นะครับ ถ้าเกิดไม่จัดโปรนะ ก็คู่นี้นะครับ ผมจัดโปรโมชั่นแค่ สามพันห้าร้อย บาท ลดไปเลย เก้าร้อย บาทนะครับ ก็ สามพันห้าร้อย บาทจะได้ตู้แอมหนึ่งใบ กีตาร์หนึ่งตัว แล้วก็ชุดแถมของกีตาร์นะครับ กระเป๋า pick มีสายแจ็ค มีสายสะพาย แล้วก็มีไมโครโฟนให้อีกหนึ่งอัน รวมหมดทุกอย่างแล้ว สามพันห้าร้อย บาทนะครับ รวมส่งให้ฟรีด้วย โปรโมชั่นนี้เป็นไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็ขอคนที่พร้อมนะครับ โอเค ชัดเจนนะอ่าโอเค ก็ผมจะจัดโปรโมชั่นให้หนึ่งเดือนแล้วกัน ถ้าเกิดว่าครบหนึ่งเดือนแล้ว เดี๋ยวผมลบโพสต์ออกนะครับ ให้แค่เดือนเดียว แล้วก็คือคนน่ะแคปโปรเก่ามาเยอะมากนะครับ ก็ผมหมดไปแล้ว ก็เดี๋ยว อัปเดตให้เป็นคู่นี้นะครับ สามพันห้าร้อย บาท ให้แค่เดือนเดียวนะครับ หรือว่า ถ้ามันถ้าเกิดว่า สินค้าอย่างใดอย่างหนึ่งหมดก่อน ก็เท่ากับว่าหมดโปรแล้วกันแต่ว่าผมว่าน่าจะอยู่ได้ถึงเดือนเพราะสต็อกก็เพิ่งเข้ามาด้วยแหละ โอเค ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมเล่นซาวซาวมันดีนะครับ นุ่มนวลดีนะ ดังนะครับ ใครจะเอาไปเปิดหมวกหรือว่าเล่นปาร์ตี้กลางแจ้งกับครอบครัวที่บ้านดังนะ ปรับซาวได้กว้างด้วย เสียง เปิดนิดเดียวเองนะ ดังมากเลยครับ โอเคสนใจก็ทักได้เลยนะครับก็มีให้แล้วนะก็อย่าไปแคปโพสต์เก่ามาเลยครับโปรเก่ามันก็คือโปรเก่ามันหมดไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมอัปเดตโปรใหม่ให้นะก็ถ้าเกิดว่าเห็นแล้วแล้วก็รออยู่รอโปรโมชั่นคู่ตู้อยู่ก็ก็จัดได้เลยโอเคไปก่อนนะครับสวัสดีครับ